สวัสดีครับจากแทรกเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้นะครับนัทมีรถเข้ามาสาขาหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็น คูโบต้านะครับ m ห้าพัน Su นะครับเป็นรุ่นห้าสิบแรงม้านะครับตระกูล M รุ่นแรกๆนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับอุปกรณ์จะได้สองชิ้นนะครับมีใบดันมีหางนะครับคันนี้เป็นรถที่เช็คสภาพพร้อมใช้นะครับบิวทั้งคันเลยนะครับมีการทำเครื่องยนต์นะครับคว้านตีปลอกเปลี่ยนแหวนลูกสูบนะครับตัวนี้ทำชุดเต็มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ control วาล์วนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับปั๊ม power พวงมาลัยนะครับ ไดสตาร์ทนะครับสีเก็บใหม่ทั้งคันนะครับแล้วก็ไล่ระบบไฟใหม่นะครับคันนี้นะครับ จัดให้อยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับตัวนี้เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับใครที่สนใจนะครับก็เชิญชมคลิปนะครับรีวิวการทำงานก่อนได้นะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับร้านแทรกเตอร์นัทนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเส้นสมเด็จกุฉินารายณ์นะครับถ้ามาจากกุฉินารายณ์นะครับจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับส่วนถ้าออกมาจากสี่แยกสมเด็จนะครับก็ให้สังเกตทางฝั่งขวามือนะครับสุดถนนสี่เลนพอดีนะครับวันนี้เดี๋ยวนัดรีวิวทดสอบระบบของคันนี้ให้ดูนะครับรถคันนี้ขายเงินสดนะครับสามารถออกผ่านธกสได้นะครับส่วนผ่อนดาวจัดไฟแนนซ์นะครับเรายังไม่ได้รับนะครับเชิญชมรีวิวการทำงานครับ ยาวยาวๆเลย
คือบ่เข้า
อ่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ แน่นเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับ เม็ดหวานตีปอกให้เรียบร้อยนะครับดูน้ำหม้อน้ำนะครับ นาคอยขาวบ่เฮ้อ ใช้ง่ายไรพี่น้อง น้ำหม้อน้ำนะครับ อ่าน้ำพีต้องไม่ดันครับ โอเค เดี๋ยวครับ บือกันบือบือ นาขาว อ่าเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับลูกหมากของเหลวนะครับต่างๆระบบพร้อมใช้นะครับราคาเพียงสามแสนสามหมื่นเท่าใดก็หาพันบอหรือสามแสนสามหมื่นซื้อ
ห้าพัน สามแสนสามหมื่น
อ่าสามแสนสามหมื่นบาทถ้วนนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับไม่พอใจนะครับมีพื้นที่นะครับสนามให้ทดสอบด้านหลังบ้านนะครับมาลองขับลองดันดูได้นะครับคันนี้นะก็ จัดเต็มให้เลยนะครับหนึ่งรอบนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับขอบคุณครับ